สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้องทางไทยและก็ฝั่งลาวเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวแนวก็อยู่ที่บางกะปิพี่น้องเอ้ย อยู่แถวเดอะมอลล์บางกะปิเนาะ ตอนนี้ก็ออกมาจากเดอะมอลล์เรียบร้อยพี่น้อง กะนี่มาอีกห้างหนึ่งพี่น้องเอ้ย <coughs> อันนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ประมาณเที่ยงคืนนี่ ประมาณยามคืนเนาะพี่น้อง ประมาณ 6 โมง ตอนนี้เป็นเวลาก็สะอาดสะอ้านพี่น้อง แถวนี้ โอ้ ถนนหนทางสะอาดสะอ้านหลาย คนก็หลายหลาย หลายคัก คนที่ข้างล่างก็หลาย รอรถกันเต็มเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะ แถวนี่แหละพี่น้อง ก็พอสมควร บรรยากาศดี สังเกตเบิ่งพี่น้อง มีฮอดไอ้นี่นะ เขาเจ้ามีคนทำความสะอาดให้ตลอดเนาะ ถนนเส้นนี้ เส้นทางแถวนี้พี่น้อง เขาเจ้าทำความสะอาดตลอดเลยนี่ แม่นเนาะ สะอาดแฮงพี่น้อง สามารถนั่งได้เลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแนวก็หากะเห็นนะ ก็ดีคือกันนะ อยู่ฝั่งไทยนี่ก็ถือว่าดีสมควร เพราะว่าเขาเจ้าเก็บกวาดทำความสะอาดตลอดเลย เป็นอีกที่ว่าสะอาดสะอ้านพี่น้อง ถนนหนทางแถวนี้ โอ้ ขึ้นมานี่ เขาเรียกว่าสะพานเนาะพี่น้อง เป็นสะพานย่าง คนย่างคนเดินนี่ ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แถวนี่แหละ แถวเดอะมอลล์แถวนี่แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเจ้าเบิ่งแหน่ ไฟแสงสีนี่สว่างไสวเลยเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้มื้อนี้ก็ว่างๆ ก็เลยถือโอกาสนี้มาเบิ่ง พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ก็โอ้ คนก็หลายพอสมควร หลายได้คนก็ อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่แถวบางกะปิเด้อพี่น้องเด้อ ก็ลองมาหลิ้นมาเที่ยว ก็สิมีป้ายบอกเฮานี่พี่น้อง MRT ทางเข้าเนาะพี่น้อง ทางเข้าสิขึ้นไปรถไฟบ่หรืออิหยังก็ได้เบิดพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นบรรยากาศถนนหนทางดี เฮาบ่ต้องย่างข้างล่าง ย่างข้างบนเนี่ยเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง ถนนอยู่กรุงเทพฯเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ประเทศไทย บรรยากาศรถรางก็หลาย วุ่นวันวุ่นวัน มื้อนี้บรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตกเนาะพี่น้อง แต่ว่าบางบ่าวแนวมามื้อเช้านี่ก็ฝนก็รินๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศกำลังดีเลยพี่น้องเอ้ย เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่บ่าวแนวอยากเก็บฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อ แถวนี้ อันนี้เป็นแถวเดอะมอลล์บางกะปิเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นห้างเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นอีกห้างหนึ่งที่ว่าคนหลายๆเด้อ เขาเจ้ามาหลิ้นมาเที่ยวกันนี่หลายพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบรรยากาศกัน โอ้ ไฟแสงสีสว่างไสวคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบรรยากาศที่ว่าดีเลยก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย เหมาะสำหรับการนั่ง หรือว่าเหมาะสำหรับถ่ายรูปมาเช็คอินได้เนาะพี่น้อง อยู่นี่เนาะ ก็เข้าท่าเนาะพี่น้อง บ่าวแนวก็สิถ่ายรูปจักหน่อยอยู่พี่น้องเอ้ย คนก็สิหลายจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มากันนั่งหลิ้นกันแถวนี้แหละพี่น้อง ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งพี่น้อง แลงๆจังซี่ก็สิมานั่งเลาะ มานั่งพักผ่อนกันอยู่นี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศคร่าวๆ คนหลายพอสมควร มันก็สิมีไฟให้ ไฟแบบ เป็นบรรยากาศคร่าวๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาไปกันต่อพี่น้อง เพราะว่าน่าจะไปขึ้นรถไฟ ไอ้ MRT เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อไปอีกสถานที่หนึ่งก็แล้วกัน ไป เขาเอิ้นหยัง ไอ้ตลาดอินดี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิแวะไปหากินข้าวอยู่แถวนั้น เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศกันระหว่างทางกันแล้วกันพี่น้อง แล้วไปเบิ่งกัน ตอนนี้บ่าวแนวก็ออกจากไปอยู่บ่อนไอ้ท่องเที่ยวมาแล้วพี่น้อง บ่าวแนวก็ตอนนี้ก็สิไปขึ้นรถไฟฟ้าเนาะพี่น้อง MRT เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ไอ้นี่พี่น้อง อิหยังเขาเอิ้น ไอ้แถวไอ้ตลาดอินดี้พี่น้อง แถวเขตพุ้นแหละ ไอ้เขตไอ้แถวเดอะมอลล์ท่าพระพี่น้องเอ้ย แถวพระประแดงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปทางพุ้นเนาะ ไปหาเลาะเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆ เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวแนวก็อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิ ก็ได้ออกมาจากเดอะมอลล์แล้วแหละพี่น้องเอ้ย ก็อันนี้เก็บบรรยากาศระหว่างทางให้ ถนนหนทางเขาเจ้าดีหลายๆ พี่น้องเอ้ย เป็นสะพานขึ้นมาเลย มีสะพงสะพานขึ้นมาสะอาดสะอ้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆ พี่น้องเอ้ย เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเฮา บางคนแบบบ่ทันเคยเห็น ก็อาจจะเนาะพี่น้อง ความสะดวกสบายนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันสะดวกสบายส่ำใดเนาะ ภาพอาจจะบ่นิ่ง ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแนวใช้มือถ่ายเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่าวแนว ไอ้เขาเรียกไม้อันนี้บ่าวแนวนี่เจเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยต้องใช้มือแล้วกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศตอนขึ้นรถไฟกันเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อมุ่งหน้าไปสู่เดอะมอลล์ เดอะมอลล์ท่าพระพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลย ไป อันนี้กำลังสิไปขึ้นรถไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ ข้างหน้าก็ดีพี่น้อง มันมีเครื่องตรวจเด้อพี่น้อง ตรวจโลหงโลหะเนาะพี่น้องเนาะ ครบเบิด อันนี้ก็คือที่บ่าวแนวบอก มันเป็นแผนที่ต่างๆ เนาะพี่น้อง ว่าเฮาสิไปไสกัน เป็นแผนที่ อันนี้คือเครื่องตรวจ มันก็จะดังเสียงดังปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยเนาะ ไปไสไปได้เบิด อันนี้เฮาบ่อยากใช้ เฮาก็ อันนี้มันมีเจ้าหน้าที่แล้ว เดี๋ยวขอตัวไปซื้อปี้ก่อนแล้วกันพี่น้อง ก็ได้ซื้อปี้มาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง MRT เนาะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นบัตรเด้อพี่น้อง MRT กับไอ้รถไฟใต้ดินมันสิต่างกันเนาะพี่น้อง MRT กับรถไฟใต้ดิน รถไฟใต้ดินบ่าวแนวลืมซื้อแล้วเนาะพี่น้อง มันจะต่างกัน อันนั้นมันจะเป็นซิป เดี๋ยวบ่าวแนวถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตขึ้นมาแล้วกันพี่น้อง คนกะบ่ค่อยหลายปานใดเนาะเนาะ ตอนนี้ก็รอรถ รอรถมาอยู่พี่น้อง เป็นบรรยากาศ อันนี้บรรยากาศยามคืน บรรยากาศ รถบ่ทันมาพี่น้อง ต้องรอรถอีกสักพักนึง ก็บรรยากาศยามคืนอยู่กรุงเทพฯเนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ บรรยากาศอยู่กรุงเทพฯ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง จะเบิ่งเลยพี่น้อง ข้างหลังบ่าวแนวนี่คือ ถ้าอยู่ข้างล่างนี่คือรถไฟเนาะ บ่แม่นรถไฟ รถนี่แหละพี่น้อง รถธรรมดาเนาะ อยู่ข้างล่างคือถนนธรรมดา หนทางธรรมดาเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ที่บ่าวแนวสิไปนี่คือรถไฟฟ้าเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นรถไฟฟ้า รถ MRT เนาะพี่น้องเนาะ ก็ใช้คือที่บ่าวแนวบอก จะใช้บัตรแบบนี้สำหรับเดินทางเนาะพี่น้อง ภาพมันอาจจะบ่โฟกัสปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าไฟมันหลาย อันนี้คนกำลังถ่ากันเต็มอยู่ข้างหลังนี่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาขึ้นไป เดี๋ยวเฮาไปขึ้นกันเลยพี่น้อง ไป ตอนนี้บ่าวแนวก็ได้ลงมาอยู่ข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย มาขึ้น PTS เนาะพี่น้อง PTS ก็จะเป็นชิปจังซี่พี่น้องเอ้ย ตอนแรกบ่าวแนวว่าสิไปเดอะมอลล์ท่าพระ อาจจะบ่ได้ไปแล้วพี่น้อง บ่าวแนวจะไปนครปฐมเลยพี่น้องเนาะ ไปลงอยู่ที่หลัก 2 เนาะพี่น้องเนาะ รวดเดียวยาวเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเป็นระยะระยะก็แล้วกันพี่น้อง เฮาไปเบิ่งกันเลย ไป ตอนนี้ก็บ่าวแนวก็ได้ลงมาจากรถไฟเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กำลังสิกลับไปบางแคเนาะพี่น้อง แต่ว่าฝนตกตอนนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่าวแนวก็จะเอาชิปนี่ไปหยอด เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าวิธีการขึ้นง่ายๆเนาะพี่น้อง เอาชิปนี่หยอดมันก็ประตูก็จะเปิดขึ้น เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย ไป นี่พี่น้อง คนกำลังทยอยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเอาชิปนี่ไปหยอดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวแนวสิเอาไปหยอดเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่ง มีสองรูปแบบ ไปแล้วพี่น้อง หยอดตัวนี้เข้าไป หยอดชิปเข้าไป มันก็จะเปิดออก เฮาก็จะสามารถย่างออกได้เลย แต่บ่ฮู้ว่าสิไปทางใดพี่น้อง ทางนี้หรือทางนี้ดีบาด มีสองเส้นทาง บ่าวแนวน่าสิกลับทางนี้พี่น้อง หลัก 2 อันนี้คือสถานีหลัก 2 หลัก 2 ปลายทาง โอ้ คือกันปะพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกพอฝนบาด เอ้า งงๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาทางผิด ไปทางพี้ ตอนนี้บ่าวแนวก็จะขออนุญาตกลับก่อน เพราะว่าฝนตกหนักอีหลีข้างหลัง เบิ่งข้างหลังบ่าวแนวพี่น้องเอ้ย ฝนตกหนักแฮงอีหลี แต่บ่าวแนวต้องกลับด่วนๆเลยตอนนี้พี่น้องเอ้ย อาจสิใช้เป็นแท็กซี่แล้วกันพี่น้องมื้อนี้ พอลงมาจากรถไฟฟ้า BTS กะงงคือกันพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่แล้วพี่น้อง มันจะมีตู้ที่ลองไปขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง บ่าวแนวก็อาจจะได้กลับแล้ว มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย สบายดี สวัสดีครับผม